ขาย Toyota VELLFIRE 2.4 Z G-EDITION ปี 2014 สีขาว ดูรอบๆตัวรถกันก่อน ภายในสวย เบาะหนังสีดำ เบาะมิกกี้เมาส์ ภายในกว้างขวาง เบาะแถว 3 สามารถพับเก็บได้ หลังคาสวย มีกระจก moonroof sunroof 2 จุด มีจอสำหรับด้านหลัง อันนี้คอนโซลด้านหน้า และปุ่มฟังก์ชันเต็มระบบ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องนิ่งมาก น้ำยาหม้อน้ำสีชมพูไม่มีสนิม โช้ค Tein Endurapro ไดชาร์จ เปลี่ยนแล้ว เพลาบาลานซ์เปลี่ยนแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ดูแลอย่างดี สตาร์ททีเดียวติดง่ายๆ เครื่องนิ่งๆครับ ยางขอบประตูเปลี่ยนใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทั้งหมด เช็คศูนย์ตลอด เช็คแสนโลที่เอก Engineering Tuner ดูแล Vellfire โดยเฉพาะครับ